สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง ai-ing Ⓜujuka นะคะ วันนี้เขาจะมารีวิวฟิ้งเจ้อบอร์ดนะ ขอบอกว่าฟินมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวแต่ละอันเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ลอกติดแบบนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ขูดนะคะ ฟินมาก แล้วก็จะเป็นตัวอันนี้ ฟินเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลาบูบูก็ต้องถอดตัวสกอตที่ติดมันก่อน แล้วก็ ไม่ค่อยฟินเท่าไหร่แต่ว่าคือมันไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็อันนี้เราเห็นคนทำเยอะมากเราก็เลยทำมาก แล้วก็อันนี้เราไม่รู้ว่ามีคนทำไปแล้วหรือเปล่า แต่ว่าเราแค่ว่าเราทำเอง แล้วก็จะเป็นถุงยาง ทุกคนดูนิ้วเราดิ โคตรเจ็บอะนี่ก็จะเป็นสกุชี่ เดี๋ยวเราจะไปบีบสกุชี่ตัวอิโมจิด้วย อันนี้ก็จะเป็นสกุชี่ของเรา เยอะมาก เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวห้องนอนแล้วกันนะ บ๊ายบาย